สวัสดีครับจากช่องลองมาดูหนึ่งศูนย์เก้าครับวันนี้เราก็จะมารีวิว อุปกรณ์นะครับตกปลาตัวนี้นะครับเป็น อุปกรณ์ใส่เหยื่อนะครับถาดผสมเหยื่อตกปลานะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นถาดผสมเหยื่อตกปลานะครับหนึ่งชั้นนะครับ สีเขียวนะครับ นะครับเป็นสินค้าตัวจริงๆเป็นๆจะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้เขาจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ นะครับจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับนะครับจากซ้ายไปขวานะครับ สิบสามจุดห้า เซนนะครับ แล้วก็มีความสูงนะครับอยู่ที่หกเซนติเมตรนะครับตัวนี้ นี่ครับเป็นฝาเปิดอย่างนี้นะครับตัวสินค้า ในชุดของเขาเนี่ยครับก็จะมี นะครับส่วนที่ติดมากับตัวอุปกรณ์เนี่ยก็คือตัวที่เป็นชุดขานะครับ ชุดขาตัวนี้จะเป็นชุดขาอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งสามารถจะปรับระดับได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกลียวนะครับสำหรับปรับระดับได้ยืดขึ้นยืดลงได้นะครับตัวนี้ นะครับ ก็งานทำมานะครับเรียบร้อยนะครับ น่าใช้อยู่ครับตัวนี้นะครับประกอบเข้าไปได้นะครับ เราสามารถจะประกอบเข้าไปได้เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับสามารถจะปักลงดินนะครับเวลาใช้งานจริง นะครับสามารถปักลงดินได้เปิดนะครับใช้งานได้นะครับ ยังไม่หมดครับตัวนี้เขาก็ยังแถมในส่วนของที่เป็น สำหรับตัวยึดนะครับตัวนี้จะมีตัวยึดนะครับ แถมมาด้วย ตัวยึดสำหรับคนที่ใช้เก้าอี้นะครับ ใช้เก้าอี้นะครับก็สามารถจะใช้แหวน แหวนปรับล็อกตัวนี้ครับ ยึดกับตัวเก้าอี้แล้วก็เอาตัวถาดนะครับสามารถจะเสียบลงไปได้นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ ในชุดก็จะแถมมาให้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับทั้งหมดนะครับ มีขาเสียบปักดินนะครับแล้วก็มีแหวนยึดกับตัวเก้าอี้นะครับตัวนี้ใช้ได้แล้วก็ ผิวหน้าด้านบนตรงนี้ครับจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ผิวหน้าด้านบนก็เป็นแม่เหล็กนะครับ นี่ครับ ใช้เราดูดนะครับสำหรับวางตัว ดวงเบ็ดลงไปได้นะครับบนนี้นะฮะ นะครับ ไม่หล่นครับ นะ ใช้งานได้ดีครับตัวนี้คุณภาพใช้งานได้ครับตัววัสดุก็ทำมาดีนะครับตัวนี้ ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะครับตัวนี้ราคาแค่ร้อยกว่าบาท นะครับน่าใช้อยู่ครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจก็สามารถจะทักคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ หรือจะเข้าไปดูในร้านค้านะครับในเพจ Facebook ค้นหาชื่อคำว่าลองมาดูหนึ่งศูนย์เก้านะครับใน Facebook ก็ได้ก็จะมีรายละเอียดสินค้าลงไว้เพื่อนๆได้ดูเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวรีวิวสินค้าตัวอื่นเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับที่ ชอบดูรีวิวนะครับตัวสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลานะครับก็กดติดตามช่องนะครับไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดตัววิดีโอใหม่ๆนะครับที่ทางร้านค้านะครับเอาสินค้าเข้ามานะครับก็จะมารีวิวแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูครับ เพื่อจะได้เป็นวิดีโอที่ประกอบในการตัดสินใจซื้อสินค้านะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ